สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำชีวิตนิ่งๆกันบน เขาเรียกว่าเป็นบนดอยนะคะ ที่ตำบลเทพเสด็จ มันมีชีวิตหนึ่งที่น่าสนใจมากเลย แล้วก็แบบ เราอยากรู้ในเรื่องราวของชีวิต แล้วก็การดำเนินชีวิตแบบนี้ ความนิ่ง มันสงบ มันสยบทุกอย่างจริงๆนะคะ วันนี้เรามาบุกถึงที่ที่เราตามหาข้างๆของนกนี้เลยค่ะ ก็คือชีวิตที่พูดถึง สวัสดีค่ะชูใจ
สวัสดีครับคุณนกครับ
<laughs> คือพี่ไม่รู้นะว่าพี่จะเรียกเราว่าชื่ออะไร
อืม
แต่พี่รู้ว่าคุณคือชูใจจริงๆ
อืม
แล้ว พอที่จะบอกได้ไหมคะว่าก่อนที่จะมีเป็นชูใจเนี่ย
ครับ
คือชื่ออะไรแล้วก็เป็นชูใจยังไง
อ๋อ ก็ถ้าพ่อกับแม่ผมเนี่ยจะเรียกผมว่าชื่อพจน์ ครับนี่คือชื่อพ่อกับแม่เรียกผมตั้งแต่เกิดเนาะ
ค่ะ
แต่ก็จะมีเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นพวก NGO อะไรพวกนี้ครับเขาจะเรียกผมว่าวุฒิหรือว่าญาติธรรมอะไรพวกนี้เขาเรียกวุฒิวุฒิ
ค่ะ
ครับส่วนชูใจนี่เป็นชื่อ แบรนด์เราพอเราทำกาแฟเนาะครับ
อ่า
ก็เลยคนก็เลยเรียกเราชื่อนี้มาตลอดเลยก็โอเคเราก็รู้สึกว่าเป็นชื่อที่ได้จากธรรมชาติ
อ่าฮะ
เวลาใครถามเราชูใจจริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ก็ เป็นบอกธรรมชาติให้มาอะไรเงี้ยนะ
มันปิ๊งอะไรถึงชูใจอ่ะ
มันน่าจะเป็นความบังเอิญ
อือฮึ
หลายหลายอย่างเนี่ยนะที่บางครั้งเราแบบ ในผมว่ามันมีความคาบเกี่ยวของอะไรหลายๆอย่างที่แบบก่อนที่มันจะมาตรงนี้เราอาจจะเป็นคนทะลึ่งชอบ เล่นเกมชอบอะไรเงี้ยนะมันแล้วก็เลย แล้วก็มันก็ ต่อจนวันหนึ่งเราอยากมาทำแบรนด์กาแฟแล้วเราก็เลยใช้ชื่อนี้
อือหือ
ในการทำแล้วก็เลย
แต่พี่ชอบมากเลยอ่ะ
อ๋อครับ
มันเป็นเหมือนสัญลักษณ์แล้วอ่ะ
อ๋อครับ
เนาะจนพี่ไม่ได้ว่าอยากจะรู้หรอกว่าคือโค้ชหรือบุ๊ท
ครับ ครับ
เนาะแต่พี่มีความรู้สึกว่าตอนนี้
ครับ อืม
มันเหมือนชื่อนี้ประทานมาให้อะ
อ๋อครับ
มาให้เป็นชูใจแล้วพี่ก็คิดว่านี่คือชูใจ
อ่าครับ อืม
ที่สมบูรณ์แบบอ่ะ
อืมครับ
สำหรับพี่นะอันนี้พี่ก็ไม่รู้ว่าแบบคนอื่นจะยังไงแต่พี่คิดว่าแบบแม่งทุกส่วนที่เป็นองค์ประกอบเนี่ยมันคือชูใจ
ครับครับ ครับ <laughs> ก็น่าจะเป็นความหมายมาด้วยเนาะเพราะว่า
เนอะเนอะ
พอมัน พอ ถ้าบางคน จะรู้สึกกับคำนี้ช้าๆนะครับมันก็จะมีความหมายว่าลักษณะการชูก็เชิดชู
ใช่
จิตใจก็ว่าไปน่าจะเป็นสองคำที่ผนวกเข้าด้วยกันเนาะครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะช่วงวัยรุ่นของเราเนี่ยย้อนกลับไปเนี่ย
ครับ
มันเป็นยังไง
ก็ ใช้คำว่าอะไรดีเป็นยังไงเหรอครับก็เป็นเด็กวัยรุ่นที่หลงแสงสีเสียง
ขนาดนั้น
ในเมืองนั่นแหละครับเป็นคน มีคนเขาเรียกอะไร ถ้าเป็นแมลงเม่าหรือหิ่งห้อยหรือว่าอะไรที่แบบเห็นอะไรวิบวับก็ต้อง เข้าไปดูหน่อยมีอะไรอะไรเงี้ย ประมาณนั้นนั่นแหละ ถ้าถามว่าช่วงวัยรุ่นนะครับแต่ว่า เราเห็นอะไรแปลกๆเห็นอะไรสวยๆแล้วก็อยากเข้าไปดูมีอะไรอะไรอะไรก็ เรียนรู้ทั้งผิดและถูกนะครับในสังคมที่ผ่านมา
ก็คือเหมือนวัยรุ่นทั่วๆไป
ก็เหมือน
ใช่ไหมอย่างนั้นไหม
ก็ไม่รู้ว่าทั่วไปเขาเป็นยังไงแต่ผมค่อนข้างใช้คำว่าหลงสังคมได้เลยนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะหยุดอะไรบางอย่างตัวเองได้นะแต่เราแบบ
เออ หลงเลยเหรอ คือใช้ชีวิตอะใช้ชีวิตของวัยรุ่น
ก็มีใช้คำว่าวัยรุ่นช่วง10หรือว่า18 20ต้นๆด้วยเนาะกับช่วงที่แบบ20
อ่า
ถึง30อะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
ก็มีการเรียนรู้และการเติบโตของเราเนาะไม่เหมือนกัน
อืม
ก็ น่าจะหลงระเริงถ้ามองมาที่ตัวเอง ในตอนนั้นเนาะน่าจะเป็น
ค่ะ
วัยรุ่นหลงระเริงชอบเที่ยว
อืม
กับเพื่อนส่วนมากตามเพื่อน
เพื่อนติดก็เป็น
เป็นคนตามติดเพื่อนแล้วกัน
ติดเพื่อนติดเพื่อนทีนี้ พอจากนั้นน่ะก่อนที่จะมาเป็นกาแฟตรงเนี้ยนะ
อืม
มีการเรียนแล้วก็ทำงานยังไงคะ
ต้องเล่าว่าโอเคผมเนี่ยเป็นสามเณรมาก่อนนะถ้าจะเท้าความถึงขั้นแบบ
อ๋อ
ช่วง 12ถึง18อะไรเงี้ยแล้วก็เป็นสามเณร
อ๋อ
มาก่อนบวชเรียนก็สึกช่วงม.6
อ๋อ
ก็ออกมาทำงานน่าจะ2 ปีมั้งแบบ น่าจะทำงานอยู่สัก2 ปีทีนี้มัน น่าจะเริ่มเข้ากันเกณฑ์ทหารมาครับ ผมก็จับกลับบ้านมันก็จับแล้วก็ได้ใบแดงก็ไปเป็นทหารอีก2
อืม
ปี
อ่า
ครับที่แถว บรมไตรโลกนาถแถว
ค่ะ
พิษณุโลกนะถ้าจะไม่ผิดนะครับก็2
อ่าฮะ
ปีก็คือไปเรียนรู้การเป็นทหาร
อืม
ก็น่าจะสัก22แล้วล่ะครับ22 24แล้ว
อืม
นะครับ กลับมาก็ มีเงินนิดนึงสักก้อนหนึ่งก็คงเขาเก็บไว้ให้เราเนาะคงละ
ค่ะค่ะ
พอปลดประจำการก็อยากให้เรามาต่อทุน
อืม
มีเงินก้อนอย่างน้อยก็มีเงินก้อนเงินเก็บสักน่าจะหลักหมื่นมั้งตอนนั้นนะก็
อืม
กลับมาบ้านอะไรเงี้ยแล้วก็จะ
แล้ว สิ่งอะไรที่มันมาค้นพบ การเป็นชูใจณวันนี้
จุดเปลี่ยนน่าจะอยู่ที่ว่าผม
อืม
มาเข้าโครงการคนรุ่นใหม่เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม
อ๋อ อ๋ออ๋อค่ะค่ะ
ครับของมอสอะไรสักอย่างครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
ทีนี้ก็ผมไปเจอคุณป้าคนหนึ่งชื่อคุณป้าสมคิด
อืม
แกก็ ชักชวน ไปปฏิบัติธรรมอะไรเงี้ยผมก็
อ๋อ
ค่อยๆไปดูอะไรเงี้ย
อืม
ก็น่าจะเป็นส่วนของธรรมะด้วยอันนึงนะที่ทำครับแล้วก็เนี่ยมาเจอลุงชัดเจอป้าลินเจออะไรเงี้ยครับ
ที่เปลี่ยนเรา อืม
เจอญาติธรรมเราเริ่มเปลี่ยนสภาพแวดล้อมก่อน แล้วก็เลยไปอยู่อีกกลุ่มหนึ่ง
อ๋อ ค่ะค่ะ
ป้าเขาชวนเราไปปฏิบัติธรรมเนี่ยเพราะว่า เราอยู่แวดล้อมอย่างเงี้ยเพื่อนกันอย่างเงี้ย อาหารการกินแต่มันชวนเดิมๆเราอยู่ในสภาพแวดล้อมเดิมๆเนาะเราก็จะ
อ่า
อะไร มันไม่เปลี่ยนมันการจะเปลี่ยนเนี่ยยาก
อืม
ทีนี้เขาชวนเราก็แบบ ออกไปนอกเลยไปอีสานเลยไปตะวันออกเลยไปใต้เลยอะไรเงี้ยเพื่อออกจากพื้นที่เดิมๆด้วยอันนึง
อืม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  ค่ะ
การไปเรียนรู้ผู้อื่นด้วยก็อีกอันนึง
ค่ะ อืม
แล้วก็ หาแรงบันดาลใจอะไรเงี้ยเนาะครับ
อืม
ดูว่า เขาทำอะไรกันยังไง
อืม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 
และเขาอยู่กันได้ไงในระหว่างที่เรา
อ่าอ่าอ่า
เนี้ย เราตอนนั้นผมไปเจอพี่แก้วมั้งถ้าจะแบ่ง เจอพี่แก้วเขาทำมังคุดอินทรีย์อะไรเงี้ยเขาดูเป็นคนพิการนะแต่
ค่ะ อ่าฮะ
เขาไม่ได้พิการ
อืม
แล้วมันเป็นกระจกสะท้อนผมเนาะว่าแบบ
ใช่ใช่
ผมเนี่ยเป็น
ใช่
ผมเป็นคนพิการในสายตาพี่แก้วมากกว่าถ้ามองมาที่ตัวเองตอนนั้นนะแบบ
เออ โหนี่คือจุดเปลี่ยนที่รุนแรง
ครับ
อืม
ครับก็พอเราเริ่ม ปฏิบัติธรรมเริ่มเรียนรู้ผู้อื่นครับ
อืมแล้วก็เจอ กัลยาณมิตรดีกว่าอย่างนี้เขาเรียกนะคะแสดงว่าฐานบุญของชูใจดีมาก
ครับใช่ครับ ครับครับ ใช่ครับ
ชูใจมีฐานบุญค่ะอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอครับเพราะว่าทุกคนน่ะจะชวนให้ผมกลับบ้าน
ค่ะ อืม
แล้วก็แบบเฮ้ยแล้วก็เขาจะรู้เลยว่าที่บ้านเรามี พ่อน่ะทำสวนกาแฟเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็
อืม
เอ้ากลับบ้านนี่ไปทำกาแฟนี่ แล้วไอเราเนี่ยมืดมนไปหมดเลยใช่มีกาแฟแล้วจะขายยังไงอะไรพวกนี้แหละ
อ่า อ่า
ก็ ขายไม่เป็นชงไม่เป็นชิมไม่เป็นอะไรไม่เป็นอะไรสักอย่างเลย
เริ่มจากความไม่เป็นเลยนะไม่ใช่ว่าจบเมื่อไม่ใช่ว่าไปเรียนเป็นบาริสต้าที่ไหนมาไม่เลยอันนี้คือเนื้อเลย
อืม อืม ไม่ ใช่ ครับเขาเชียร์กลับมาบ้านก่อนว่าถั่วกาแฟ
อืม
ยังไม่นับถึงการเจอคนญี่ปุ่นเลยพวกนี้เนาะเพราะว่าการเจอคนญี่ปุ่นการไป
อืม อ่า
มันต้องบอกว่าถ้าคนชงกาแฟเนี่ย จะเป็นพี่ซัง แล้วกัน คนที่เขา เปิดโลกของกาแฟให้กับผมอะไรเงี้ยเนาะแบบ
อืม
กาแฟดำเนี่ยชงยังไงมันไม่ต้องใช้เครื่องแพงนะเพราะภาพของเราแบบเฮ้ย
อืม อ่า อ่าเออมองภาพใหญ่อืม
ภาพเดิมแบบ
อืม
ต้องร้านต้องชงขนาดนี้แมชชีนอย่างนี้เช่าร้านเท่านี้อะไรว่าเราไม่มีต้นทุน
อืม เออเออเออ เครื่องชงมันต้องขนาดนี้
อ่าฮะ พี่ว่ากิเป็นคนสอนผมประมาณ เขาเอาปลากระป๋องมาเขย่าเมล็ดกาแฟมาถ่ายอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ดูแล้วเราติด
คือเขาสอนความง่ายให้ชูใจ
ความเรียบง่ายของผมใช่
ทีนี้พี่จะถามนิดนึงสมมุติว่าเราก็จะเป็นการตั้งขายธรรมดาอะไรก็ได้ ใช่ไหมแต่ พี่กลับเห็นความเป็น ไลฟ์สไตล์ความเป็นตัวตนของชูใจอันนี้เนี่ย
ครับ
ทำไมถึง เป็นภาพเนี้ย
ก็ถ้าเป็นเสื้อผ้าตอนนั้นอะผมแบบพวกนี้ก็หลากสีเราใส่มาหมดแล้วแต่มันใส่แล้วมันรู้สึกไม่มันไม่ได้เป็นตัวเราของทั้งหมด แต่พอวันนึงเราเห็นเสื้อผ้าหม้อห้อมเอยครามเอยเนี่ย ผมตอนนั้นผมอิงกับธรรมชาติเนาะ
ค่ะ
ผมก็เลือกโอเคเสื้อผ้าอาภรณ์ที่ผมจะใส่ก็คือต้องเป็นครามต้องเป็นผ้าหม้อห้อม เราเลือกธรรมชาติเพื่
ค่ะ
อให้ธรรมชาติห่มตัวเราในวันที่เราจะต้องไปเรารู้สึกว่าโอเคอย่างน้อยเนี่ยอย่างน้อยเสื้อผ้าอาภรณ์นี่ก็คือเราใกล้ใกล้ใกล้เคียงธรรมชาติ
อ่า อืม
ส่วนการพวกคอกลมคอวีนี่เราได้เรื่องความของปักกยอมาเรื่องแบบ
ค่ะ
ความเรียบง่ายของเสื้อผ้าพวกนี้ที่แบบ
ค่ะ
เราเห็นแล้วแบบ ทำไม เราเห็นว่าก่อนหน้านี้เราซับซ้อนเยอะ เรา มีเสื้อผ้าเยอะเต็มบ้านแล้วก็
ค่ะ
ทำไมปากกยอแค่
อืม
เป็นเสื้อผ้าทรงสี่เหลี่ยมปากกระบอกแล้ว
อืม
จีบปากคอก็ ผ้าไทยคอละอันนี้ก็เป็นแขนละ
อืม
ซึ่งก็น่าจะเป็นแขนสั้นแขนยาวก็เรื่องแล้วแต่อีกทีนึงนะครับ
อืม
ก็ได้อย่างนั้นมาเรื่องเสื้อผ้าอาภรณ์ แล้วก็ แล้วก็เลือกไป เราต้องการไปญี่ปุ่น เราต้องการมีเสื้อผ้าน้อยชิ้นด้วยตอนนั้นเนาะแล้วก็แบบ
อืม ค่ะ
นี่แหละแล้วก็ไปญี่ปุ่นเลยไปเสื้อแล้วก็จะเหมือนแบบ ไม่ถึงกับสัญญาตัวเองนะว่าเราจะใส่เสื้อผ้าประมาณนี้แหละพอแล้วอะไรเงี้ยมันแบบมันจะไม่เยอะ
อืมอืมฮึ อืม
อยู่อย่างนี้พอแล้วก็ใช้สัก น่าจะมีสัก อย่างละ3 ตัว 4 ตัวได้ไหม สั่งภาษาเขาไปตัดให้
อืม
อะไรเงี้ย
อ๋อเหรอคะอ๋อ
ซื้อผ้าปรินก็บอกว่าไปซื้อที่ไหนแถวกาดหลวงนะครับ
อือฮะ
ร้านหนึ่ง จำไม่ได้
อืม มันก็เลยทำให้มาเป็นองค์นี้
มันก็เลยทำให้ผมเป็น
อืม
เรื่องเสื้อผ้านะครับที่
ค่ะมันก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากละเพียงแต่ว่าเรารู้แล้วว่าเออตรงเนี้ยมันคือธรรมชาติห่มตัวเนาะ
ไม่ ครับ ครับแล้วก็เราเหมือนได้อยู่กับธรรมชาติในลักษณะของเสื้อผ้านะครับ
ค่ะค่ะ อืมเดี๋ยวพี่ชอบพี่ดูเป็นภาพลักษณ์ดีมันเป็นเอกลักษณ์ไปแล้วเนาะมันเป็นแบบว่าเอออย่างนี้แหละคือชูใจอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> แล้วทีนี้ย้อนมาเรื่องกาแฟนิดนึง
อืม ครับ ครับ ครับอืม ครับ
ทีเนี้ยพี่ชิมเนี่ย เมื่อกี้ชูใจเอาแบบคั่วอ่อนมาให้เนาะแล้วอันนี้เป็นคั่วอะไรนะคะ
อ๋อครับ เป็นระดับค่อนกลางเนาะ
ค่อนกลางคือมันหอมแบบว่ามันค่อนข้างไอตัวกาแฟตัวแบบเนี้ยเนี่ย
เป็นกลางค่อนอ๋อครับ
เห็นชูใจว่ามันเป็นออร์แกนิกด้วยใช่ไหมคะ
อ่าครับอ่าครับ
มันมีความยังไงที่จะต้องใช้กาแฟแบบ
ไม่ เรื่องก็เรื่องน่าจะเป็นการกลับมา ที่เราไปเห็นคนอย่างพี่แก้วเนี่ยแหละ
อ่า
ที่เขาทำ มังคุดอินทรีย์อะไรเงี้ยนะ
มังคุด มังคุดอินทรีย์ค่ะ
อ่าก็เรื่องอินทรีย์เนี่ยได้มาจากพี่แก้วเนาะ
ค่ะ
แล้วเราก็เริ่มกลับมาที่ฟาร์ม
อืม
แล้วก็เหมือนแบบเราน่าจะคิดว่าเป็นการทำความต่างนะในระหว่างที่ฟาร์มอื่นเขาเป็นเคมีหมดเลยเนาะ
ค่ะค่ะ
เราคิดว่า ความเป็นอินทรีย์นี่แหละน่าจะเป็นจุดขายด้วยแล้วก็
ค่ะ
อีกอันหนึ่งก็ สภาพแวดล้อมที่พ่อกับแม่อยู่เพราะเขาต้องเข้าสวนเนาะ
อ่า อ่า
การระเหยของปุ๋ยเปยอะไรพวกนี้เขาไม่ต้องไปสูดดมแล้วอันนี้
อ่าเพื่อความปลอดภัยของเราด้วยว่างั้น
ก็ ก็ด้วยอันหนึ่งแล้วก็มันน่าจะเป็นการส่งต่อไอ้เมล็ดกาแฟที่ดี
นะ ค่ะ ค่ะ
ให้กับผู้บริโภคนะครับก็คือ
ค่ะ
อย่างน้อยผู้บริโภคเองก็จะได้รับ
อ่า อืมอืม
กาแฟที่ดีขึ้นมีคุณภาพ
ค่ะ
ในเชิงแบบดีต่อกายกับใจเขาอะไรว่าไป
อืม
น่าจะเป็นประมาณนี้
ดีจัง ค่ะก็คือเหมือนเราส่งต่อให้กับคนอื่นๆด้วยแล้วทีนี้ขอไปถึงทางเรื่องการขายนิดนึงพอจากกาแฟจากเนื้อตรงนี้แล้วนะ
ครับครับ ครับอ๋อ ครับ
แล้วก็เริ่มออกไปขาย
ออกไปขายครับตอนแรกตอนเริ่มต้นก็ตั้งราคานะก็เพราะว่าไปขายหน้าร้านป้าลินเนี่ยก็แบบ
ค่ะ
ขายแบบตั้งราคา แบบทั่วไปไม่ได้มีอะไรพิเศษ
อืม
ขายทั่วไป
อืม
จนเรารู้สึกว่า ไม่พอเรามาขายตลาด ตอนยอนั่นแหละมันเป็นตลาดเล็กๆในตอนนั้นนะในร้านแคบๆของร้านมีนาเองเล็กๆไม่ใช่เป็นทั้งโหลงนะครับตอนนั้นเนาะ
อ่า อ๋อ ค่ะค่ะค่ะใช่ใช่ตอนนั้นจะเป็นแบบว่าเหมือนกาดตอนเย็น
มินิมากครับมินิเล็กๆมากเป็นญาติธรรมมาขายของอะไรกันเงี้ย
เล็กๆเล็กๆในนั้นใช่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 ค่ะ
ครับก็ ไปขายตรงนั้นน่าจะเป็น จุดประกายแรกท่านเป็นป้าลินนี่แหละเป็นคน
จุดประกายแรกเริ่มที่จะเอาตัวเองออกมา
ออกมาแล้วก็เริ่มกล้าขายของ
อืม
แล้ววันนั้นเป็นน่าจะเป็นวันแรกๆที่แบบ
อ่า
โดเนชั่นนี่แหละป้าลินก็บอกว่าเปิดหมวกไปเลยวันนี้อยู่ในชุมชนของเรา <laughs> แล้วทุกคนผู้ใหญ่ทุกคนต้องการยินดีที่ให้กับเรา
อ่า
ก็
อือหือ
เหนือลุงชักใครมากินเนี่ยลุงแขกป้าจิวเขาคนให้หมดเลย
อ่า ค่ะ
ทุกคนให้หมดเลยจน ก็กลับมาขายที่ในบาซ่าเหมือนเดิม
ค่ะ
เราก็ จนเราก็อาจตั้งคำถามกับป้าลินมั้งป้าลินก็เรื่องการเปิดหมวกนะครับตอนแรกเรารู้สึกดีกับสิ่งนี้ว่าแบบเฮ้ยดีจังเลยกับการเปิดหมวก
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ป้าลินเองก็เขาบอกว่า เราอะถ้าเปิดหมวกในข้างนอกพื้นที่ของเราเนี่ย
ค่ะ
คนอื่นเขาจะมาเอาเปรียบเราอะไรเงี้ยมันไม่ได้หรอกอะไรเงี้ย
อือหือ
คือ เขาเป็นห่วงเราเนาะว่าแบบ คนอื่นเขาจะมาเอาเปรียบเราอย่างนี้แต่
อืม
พอวันที่ผมมาขายที่ตลาด จริงใจจริงๆนั่นแหละ
อืม
น่าจะเป็น วันแรกที่ผมรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเรา ลองดูล่ะอะไรเงี้ยแบบลองดูผู้คนซิว่าถ้าเราเปิดหมวกจริงๆเนี่ยอาจจะเป็นผู้คนมาเอาเปรียบเราจริงหรือเปล่าอาจจะไม่ได้เอาเปรียบก็ได้นะอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม อืม
รูปแบบการเปิดหมวกอะไรพวกนี้ก็น่าจะเริ่มตั้งแต่วันนั้นแล้วก็เราก็โอเคก็
ค่ะ
เปิดหมวกก็รู้สึกดีกับการที่ว่า ทุกคนให้เท่าไหร่ก็ได้แล้วก็น่าจะเป็นสินน้ำใจเขานะเป็นเรื่องของน้ำใจเขามากกว่าที่จะให้เรากับกาแฟให้แลกกับกาแฟของเรามันไม่ได้เชิงการค้าขายแบบพ่อค้าขายเท่านั้นชิ้นกี่บาทชิ้นต้องได้กำไรเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อืม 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 อ่าอ่าอ่า อืม
มันก็ลบพวกนั้นทิ้งไป
อ่า
แล้วก็ จะรู้สึกว่า เงินที่ทุกคนให้มาเป็นค่าหล่อเลี้ยงเรา
อืม
ก็แค่นั้นก็พอละแล้วก็
อืม
บางครั้งไม่ได้นับอะไรก็เรารู้ว่าโอเค
อืม
เป็นเงินที่ทุกคนให้มานะจะมากจะน้อยจะเท่าไหร่ก็คือเป็นสิ่งที่ทุกคนให้มา
อืม
แลกกับกาแฟของเราแล้วก็
อ่า
มันแล้วเราอยู่ได้
อืม
ทุกคน happy
ก็คืออย่างนี้ก็คือการขายของชูใจก็คือ กาแฟเปิดหมวกการเปิดหมวกนี่ก็หมายถึงว่า แล้วแต่จะให้เท่าไหร่ก็ได้เพื่อแลกกับกาแฟ ซึ่งก็แบบ
เคยมีครั้งหนึ่งเคยแบบ แลกกันเนาะ
อือฮึ
คือแบบพี่คนหนึ่งทำขนมปัง
อ่า
เงี้ยครับ
อ่า
แลกกับกาแฟผม
อ่าฮะ
เราก็รู้สึกยินดีที่จะแลกเรารู้สึกว่าก็ดีไม่ต้องเป็นเงินก็ได้
อ่า อ่า นะนะนะอืม
เป็นอาหารก็ได้เป็นขนมปังก็ได้มีน้องคนหนึ่งที่ตลาดขายโยเกิร์ต
อ่า อือฮึ
ก็เอาโยเกิร์ตมาแลกกับกาแฟผมอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็เราจะเห็นภาพขากลับจากตลาดเนาะเราจะเห็น
อ่า เกิดการแลกเปลี่ยนขึ้นมา
ใช่ทุกคนโอเคขายหมดใช่มาแลกกาแฟได้เอาไปกินบริโภคแทนได้อะไรเงี้ย
อ่าใช่ใช่เออเอออืม
นี่ข้าวเหนียวปิ้งโยเกิร์ตขนมปัง
อืม
เป็นของที่แลกมาอีกทีหนึ่งนะไม่เกี่ยวกับ donation อะไรเงี้ยแล้วก็
น่ารัก น่ารักมันกลายเป็นแบบว่าเหมือนกับ
ครับ
นะสมัยก่อนที่ไม่ตัวเงินมันไม่ใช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 ่
ครับไม่ต้องเอาตัวเงินไม่ต้องเอาตัวเงินเป็นที่ตั้งแล้วว่า
อืม
เพราะสุดท้ายแล้วก็ทำลายความเป็น สิ่งที่ทุกคนให้ค่าเนาะเรื่องเงินตราที่มัน
อืม อ่าอืม
แต่ก่อนเราด้วย เราให้ค่าเยอะ
อืม ค่ะ
นะ
ถ้าสมมุติว่าชูใจอยาก จะบอกเพราะว่ามีหลายคนที่แบบว่ายิ่งช่วงยุคช่วงนี้เนาะเจอภาวะหลายๆด้านเนาะไม่ว่าจะเป็น
อืม อืม
สิ่งรุมเร้าตรงนี้เข้ามาแล้วเขายังหาทิศทางของเขาไม่ได้
ครับ อ๋อครับ
แล้วพี่คิดว่าชูใจเป็นประกายหนึ่งซึ่ง ไม่ได้ ไปมองความ perfect ไว้ก่อนแต่ว่าชูใจทำในสิ่งที่สามารถที่จะทำได้กับชีวิตความเป็นจริงอย่างเงี้ยพี่ก็เลยคิดว่าตรงเนี้ยเป็นจุดดีที่ คนอื่นจะได้สัมผัสอ่ะ
อืม
แล้วก็อยากจะให้เป็นกำลังใจ
อืม
ให้กับคนอื่นด้วยอย่างเงี้ย
ผมว่าทุกคนต้องกลับย้อนกลับมามอง ตัวเองเนาะถ้าหากว่ารู้สึกว่าตัวเองขาดอะไร มีทั้งความสุขด้วย
อืม
ได้ทำในสิ่งที่ชอบด้วยอะไรเงี้ย
อ่า
น่าจะเป็นแบบ ทำให้เดินข้างหน้าด้วยความไม่ต้องกลัวอะไรไม่ต้องกังวลอะไรอะไรเงี้ยเนาะสมมุติอย่างนี้กันเราเคยขายของดี
อืม
ทุกวันทุกวัน ก็มันก็คือได้มันเติมความพอใจของเราเนาะ
อืม
อยู่มาวันนึง เราอาจขายของได้ไม่ดีเหมือนที่ผ่านมานะอะไรเงี้ย
อืม
ก็เหมือนอาจจะเป็นวิกฤตนี่แหละช่วงเนี้ย
อ่าค่ะ
เราจะวางใจยังไงอะไรเงี้ยก็น่าจะเป็นเรื่อง เราต้องบอกว่าเราขายดีมาตั้งหลายวันนะ
เออ
<laughs> กรณี
นั่นคือกำลังใจ
ข้างตัวแล้ว
เออ
มีอะไรตั้งเยอะตั้งแยะ
คือลืมนึกถึงวันดีๆไปหรือเปล่าใช่ไหมคะอย่าไปคิดแต่วันไม่ดี
ครับเราต้องมอง ครับ
ลองคิดถึงวันที่ดีด้วย
ก็ให้กลับไปโฟกัสสิ่งที่มัน ให้พลังงานที่ดีให้ความรู้สึกดีกับใจเราเนาะเพราะว่า
โอ้ดีมาก
วันที่เราขายดีมีตั้งหลายวันไม่ค่อยนึกถึงกันแต่พอวันนึง
อืม
วันนี้อาจจะขายของได้แบบ อาจจะได้น้อยกว่าเดิมล่ะ
ค่ะ
แต่กลับไปรู้สึกกับ ถึงความไม่พอใจกับมันมากซะมากมายอะไรเงี้ยนะ
ตรงนั้นซะใหญ่เชียวอื มค่ะ
ก็ลองคิดพิจารณาดูของแต่ละบุคคลเองแล้ว
ค่ะ
เรามีเรื่องที่ดีที่ต้องคิดต้องมากมายทำไมต้องโฟกัสแค่ จุดดำๆเล็กเล็กน้อยเอง
อื
แค่นี้นะ
มขอบคุณมากค่ะชูใจขอบคุณมากอันนี้พี่ก็ได้ด้วยนะจากชูใจพี่ว่านะวันเนี้ย
ครับ
มันนิ่งมันสงบ แต่ว่ามันเต็มอิ่มมากๆเลยอ่ะอืม ขอบคุณนะคะชูใจ
อ๋อครับยินดีครับพี่โนครับ ยินดี
อืม
<laughs>